การเลี้ยงหนูอะ
ก็มีบ้างครับ
ครับ
ก็มีปัญหา กัดลูกบ้าง แล้วก็ พวกจุกน้ำเรามันชอบดึงดึงหลุดครับ
อ๋อครับ
พฤติกรรมมันนะฮะถ้าเกิดว่าตัวไหนที่แบบ อ่าพฤติกรรมดุๆหน่อยถ้าท้องเราก็แยกออกเลยฮะ
อ
จับืแยกออกนะฮะ
มครับผม เนาะก็วิธีการอ่าไม่ให้ลูกหนูกัดลูกก็คือวิธีการแยกออกที่คนใช้ไม่ถึงก็คืออ่าดูถูกหนูมากเกินไปใช้ลวดเส้นเล็กๆเออ
เออใช่ฮะ ขนาดมันแน่นๆมันยังดึงหลุดเลยครับผมก็ยัง
มันมันให้พออยู่มันได้พออยู่แต่จริงไม่ใช่ครับมันต้องเล่นแบบอันนี้หนูครับนี่ออกลูกนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะมันมืดนะครับ นี่ครับอันนี้คือออกลูกนะครับเนี่ยนี่คือสามารถดูได้เนาะนี่ครับไม่กัดลูกแดงๆครับเนี่ยดูได้นะครับเนี่ยไม่กัดลูกนะครับเนี่ย
ทั้งแดง
โอเคนี่ครับนี่ชัดเจนนะครับเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้ก่อนนี่เนี่ยรุ่นพี่ครับรุ่นน้องอยู่ด้วยกันอันนี้รุ่นเนี่ยพ่อเขาสวัสดีครับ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  นี่ครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จังหวัดมุกดาหารเป็นเป็นจังหวัดที่น่ามามากๆครับตอนนี้ผมอยากไปบ้านกกอกครับตอนนี้ <laughs> แต่ยังไปไม่ถึงนะครับวันนี้ก็มาส่งหนูนะครับที่อ่าอำเภอเมืองก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางไปครับก็วันนี้ที่มาที่นี้ก็รู้สึกโอเคมากๆครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินทางมาฝั่งมุกดาหารฝั่งนี้ครับอ่าระหว่างทางครับธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์ครับผมชอบมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวนกับน้องที่นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักน้องเขาดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมอสครับ
ชื่อน้องมอสนะครับ
ครับ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อ่าบ้านหนองหอยครับ
บ้านหนองหอยครับ
ตำบลบางไทรใหญ่
ตำบลบางทรายใหญ่ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับโอเคครับอ่า คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับ
อืมก็ชอบกินฮะ
ชอบกิน
ครับชอบกินก็เลยเลี้ยงครับ
อ๋อ ครับ
และอีกอย่างก็ ให้มันเป็นแบบรายได้เสริมครับ
ครับ
รายได้เสริมแล้วก็ไม่อยากเป็นพนักงานประจำอยาก
อ๋อครับปกติทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ผมเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่โรงแรมในเมือง
อ๋อ อยู่โรงแรมในเมืองครับผมก็ทำงานประจำอยู่ปัจจุบัน
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าก็คือเราก็คือหาอาชีพเสริม
ครับ
ถ้าอาชีพเสริมดีก็เป็นอาชีพหลัก
ใช่ ๆครับ
ไม่อยากเป็นลูกลูกลูกยางลูกจ้างใครแล้ว
ใช่ <chuckles>
จริงๆก็คือผมว่าถือว่าเป็นการความคิดที่ดีมากคิดเร็วมากว่านี่อายุยังน้อยอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าคิดหาอาชีพเสริมแล้วนะครับจริงๆก็อันนี้ก็เริ่มต้นเนาะนี่คือโอ้โหก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้คือจุได้ประมาณเกือบอันนี้ก็คือห้าสิบหกสิบกับเจ็ดสิบบ่อนะตรงนี้นะครับฟาร์มตรงนี้
ครับ
แล้วก็ขยายได้อีกข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีบ่อยังว่างอีกเยอะนะครับเนาะโอเคพี่อ่าจริงๆเคยเลี้ยงหนูก่อนนั้นนี้แล้วนะครับเนาะ
ก็เลี้ยงครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูหนูก่อนครับผม
ได้
โอเคครับผมไปดูหนูที่เคยเลี้ยงก่อนครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปตรวจสอบแล้วโอ้โหหนูออกลูกเกือบทุกตัวเลยครับอันนี้ฝั่งนี้เป็นฟาร์มใหม่ใช่ไหมครับฝั่งนี้ที่ทำฝั่งนี้ฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นฟาร์มเก่าอยู่ข้างหลังนะครับอ่าแยกเป็นสองฟาร์มนะครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นเลี้ยงฝั่งนี้ก็คือลองต่อมาจากเพิงหลังบ้านก่อนนะครับยังไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเนาะแต่ฝั่งโน้นก็คือไปทำโรงเรือนแบบมาตรฐานครับนี่ครับอันนี้เลี้ยงประมาณกี่บ่อครับพี่
อันนี้ประมาณ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบบ่อเลี้ยงประมาณกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ สาม เดือนกว่า ๆ สี่ เดือนครับ
สามเดือนกว่าๆสี่เดือนครับโอเคครับระหว่างที่เราเลี้ยงมาสามเดือนกว่าสี่เดือนแล้วครับอ่าขอไอถามเรื่องปัญหาครับมีปัญหาอะไรเยอะไหมครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนู
ก็มีบ้างครับ
ครับ
ก็มีปัญหากัดลูกบ้าง แล้วก็พวกจุกน้ำเรามันชอบดึง ดึงหลุดครับ
อ๋อครับผม
อา แล้วนอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไร
โอ โอเคครับขออนุญาตสอบถามวิธีการแก้ปัญหาครับอ่าวิธีกัดลูกครับที่นี่ครับแก้ไขยังไงตอนมันเจอมันกัดลูกครับผม
อืม เราจะดูตั้งแต่ตอนท้องแรก ๆ เลยครับ ถ้าเกิดว่า เราก็ดูพฤติกรรมมันนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่แบบ อ่า พฤติกรรมดุ ๆ หน่อย ถ้าท้องเราก็แยกออกเลยครับ
อืมครับผม
แยกออกครับ
เนาะก็วิธีการอ่าไม่ให้ลูกหนูกัดลูกก็คือวิธีการแยกออกแยกคลอดเนาะตอนแรกเลี้ยงยังไงครับหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองหรือเลี้ยงรวมครับผม
ใช่ครับ เลี้ยงเป็น หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองนะครับก็จริงๆคือหนูอะครับแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
บางตัวก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่ๆ
บางตัวก็กัดลูก
ใช่ครับ
บางตัวก็ไม่กัดเราต้องศึกษาพฤติกรรมมันแต่ละตัวไม่ใช่ว่าอ๋อเลี้ยงหนึ่งต่อสองแล้วหนูไม่กัดลูกเลยหรือหนึ่งต่อหนึ่งหนูไม่กัดลูกเลยไม่ใช่นะครับเนาะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องจุกน้ำที่จุกน้ำรั่วแก้ไขยังไงครับผม
ใช่ครับ ก็ทำให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิม ใช้ลวดเบอร์ที่ใหญ่หน่อย
โอเคครับเบอร์ไหนครับนี่เนี่ย
เบอร์ สิบสี่ ครับ
เบอร์สิบสี่ครับเบอร์นี้ครับนี่นี่ครับนี่ครับเนี่ยนี่ครับครับจริงๆก็คือคนที่ทำจุกน้ำแล้วไม่สำเร็จเนาะมีปัญหาเรื่องเรื่องอ่าเรื่องเรื่องจุกขาดจริงๆคือจุกน้ำใช้ได้ประมาณหกเดือนถึงปีนึงนะครับอันนี้ตามตามที่ผมเคยใช้แต่ว่าสำคัญคือที่คนใช้ไม่ถึงก็คืออ่าดูถูกหนูมากเกินไปใช้ลวดเส้นเล็กๆเออ
ใช่ ขนาดมัดแน่น ๆ มันยังดึงหลุดเลยครับ แล้วยัง
มันมันให้พออยู่มันได้พออยู่แต่จริงไม่ใช่ครับมันต้องเน้นแบบเปี้ยเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่กระดิกครับ
ไม่กระดิกเลยลวดต้องเส้นใหญ่อันนี้คือจะอยู่ได้นานนะครับหรือใช้การกัดอะไรก็ได้นะครับเนาะโอเคครับพาผมไปดูบ่อหนูที่ออกลูกแล้วครับหน่อยมีหลายบ่อนะเมื่อกี้เป็นโอ้โหมีลูกซ้อนกันด้วยเนาะ
<unintelligible> อันนี้ก็ออกได้ประมาณสองสามวันครับ
ครับผม นี่สองสามวันครับมาดูครับนี่
อันนี้กบลูก
นี่ครับนี่ครับ อันนี้หนูครับนี่ออกลูกนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะมันมืดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือออกลูกนะครับเนี่ยคือสามารถดูได้เนาะนี่ครับไม่กัดลูกแดงๆครับเนี่ยดูได้นะครับเนี่ยไม่กัดลูกนะครับเนี่ยก็คือตัวไหนพฤติกรรมมันโอเคแล้วก็มันก็ไม่กัดลูกนะครับเนาะ
มันบ่อนี้ก็เลี้ยงรวมนะไม่ได้แยกครับ
ครับ โอเคบ่อนี้เลี้ยงรวมนะครับบ่อนี้เลี้ยงรวม นี่ครับบ่อนี้เลี้ยงรวมไม่ได้แยกครับ
แต่ว่า
นี่หนึ่งต่อสองนี่ก็มีลูกอยู่ครับนี่ลูกอยู่นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกไปหน่อยขอดูลูกหน่อยลูกขอดูลูกหน่อยสินี่ครับก็มีลูกครับ อันนี้ก็คือ อันนี้คือคลอดแม่เดียวไปดูไอ้หนูที่คลอดสองแม่รวมกันหน่อยครับ นี่ครับนี่
ผิดตัวนี้
ผิดบ่อผิดบ่อ
ทั้งดำทั้งแดง
โอเคนี่ครับ นี่ชัดเจนนะครับเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้ก่อนนี่เนี่ยรุ่นพี่ครับ รุ่นน้องอยู่ด้วยกันอันนี้รุ่นเนี่ยพ่อเขาสวัสดีครับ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  นี่ครับ อยู่ด้วยกันนะครับนี่นะครับ เห็นไหมคือมันแล้วแต่นิสัยหนูว่าบางตัวก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ บางตัวก็อยู่ด้วยกันได้ นะครับ โอเค มีอะไรจะแนะนำอ่าท่านผู้ชมอีกไหมครับผม
อืมถ้าเกิดว่าใครอยากเลี้ยงก็ จัดการเลยเริ่มเลยครับไม่ต้องลีลาครับศึกษาแล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลยครับ
ครับ ครับ จริงๆเนี่ยคือตอนแรกคือเริ่มต้นดูก่อนเนาะ
ใช่ครับ
พอเริ่มต้นดูก่อนแล้วรู้สึกโอเคแล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่แต่จริงๆถ้าคนเริ่มต้นใหม่ถ้ามั่นใจคือจัดเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลานาน
จัดเลยครับใช่ไม่เสียเวลา
<laughs> อันนี้เสียเวลามาสี่เดือนนะครับ
ครับ อันนี้ลองว่าเรา จะชอบแค่ไหนครับ
<laughs> เออครับ
เลี้ยงจริงก็ชอบครับ
คือจริง ๆ คือคือมันมันมันต้องอยู่อยู่ที่เราก่อนว่าจริงๆ คือบางคนคือ เห็นเขาเลี้ยงอยากเลี้ยงกับเขาเห็นเขาได้รายได้เยอะอยากเลี้ยงเหมือนเขาแต่ว่าใจจริงไม่ชอบคำว่าชอบไม่ชอบคือไม่จำเป็นต้องรักอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราเลี้ยงอยู่กับมันได้กล้าจับหนูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็รู้แล้วมันไม่ใช่ภาระเราเยอะเนี่ยอ่าค่อยขยายนี้ก็ดีครับเป็นการเริ่มต้นที่ถูกต้อง
อืม เหมือนผมก็ทำงานประจำด้วยครับทำงานประจำช่วงเช้าช่วงเย็นมาก็ให้อาหาร
ครับผม อืม
ดูบ่อเปิดบ่อดูระบบน้ำอะไร
อันนี้เลี้ยงเองคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
คนเดียวครับ
โอ้โหเยี่ยมมากครับ
จัดคนเดียว
แต่จริงๆ ถ้าเราทำระบบน้ำเรียบร้อยหนูก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าระบบน้ำโอเคนี่
ใช่
เราแทบไม่ต้องทำอะไรเนาะ ก็คือให้อาหารก็คือจบ
ใช่ครับ
ครับผมเนาะ อันนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบบ่อโรงเรือนเก่าอย่างนี้จัดระเบียบดีๆก็ได้อีกเยอะนะครับ เนี่ยประมาณเกือบสามสิบบ่อตรงนี้นะครับ
ครับ <chuckles> อันนี้มันมีปัญหาน้ำแบบน้ำรั่วแล้วก็มันฝนสาดเข้าหน่อยครับ
น้ำรั่ว น้ำรั่ว อ๋อ นี่ครับ สังกะสีน้ำรั่ว แล้วก็คือที่รั่วผมว่าเนี่ยก็คือ มันเพิงบางเงียนมันตรงกันครับ มันไม่ได้ต่ำกว่ากัน
<chuckles> ผมก็ว่าใช่ๆครับ
<laughs> คือมันตรงเลยครับ มันตรง ถ้าตรงแบบนี้คือใส่ใส่สังกะสีใหม่หรือสันไทยใหม่เนี่ยครับ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่นี่มันเป็นสังกะสีเก่าครับ สังกะสีเก่าแล้วก็เราทำตรงเนี้ยมันมันไม่มันไม่ไหลออกไปนะครับ เนาะ เพราะตอนนี้ไอ ใส่ก็คือโอเคอย่างงี้ไม่รั่วหรอกครับแบบนี้ครับไม่รั่วหรอก มันเป็นรูก็จริงอยู่แต่มันไม่ใช่ลายลายอีกลายหนึ่งนะครับ ก็สามารถปรับปรุงแล้วก็ใช้ได้อีกประมาณเกือบสามสิบบ่อ ฝั่งนู้นก็จริง ๆก็หกเกือบเจ็ดสิบบ่อได้ก็เป็นร้อยกว่าบ่อแล้วนะครับ
ครับ
โอเค พาไปดูโรงเรียนใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังลงหนูกันวุ่นวายเลยครับ วันนี้ครับก็พาลูกฟาร์มครับมาส่งหนูสองสามเจ้านะครับ วันนี้ก็มาจากระยองบ้างมาจากพิจิตรนะครับ มาจากอ่า นครสวรรค์ครับมาสามที่นะครับนี่ครับนี่อันนี้ก็เป็นโรงเรือนใหม่ครับอลังการนะครับตรงนี้ครับอยู่หน้าบ้านเลยนะครับก็เป็นอะไรที่มาตรฐานฝั่งนี้เนาะอันนี้จัดเต็มตัวนี้ก็คือนะครับก็ทำตรงเหมือนเดิมครับตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสังกะสีใหม่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับไม่น่ามีปัญหาเรื่องรั่วเนาะแล้วหน้าบ้านก็อีกไกลสามารถขยายได้เยอะเนาะ โอเคมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ ก็ไม่มีอะครับก็
ครับ
ถ้าอยากเลี้ยงก็ศึกษาเลยครับ ศึกษาแล้วเริ่มลงมือทำเลยครับ
ครับผม โอเคครับถ้ามีคนสนใจอ่ะอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมวิธีการเลี้ยงหนูที่เนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
มัน ได้ครับ แต่ต้อง ก็โทรมาก่อนครับ
โอเคครับขอที่อยู่ใหม่ที่อยู่ที่ไหนครับผม
อ่า บ้านหนองหอยครับ
บ้านหนองหอยครับ
ตำบลบางทรายใหญ่
ตำบลบางทรายใหญ่ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับ
จังหวัดมุกดาหารครับ
จังหวัดมุกดาหารขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าครับ
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดครับ
ห้าหนึ่งแปดสี่ ครับ
ห้าหนึ่งแปดสี่มาติดต่อน้องอะไรครับผม
มอสครับ
น้องมอสเนาะโอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับน้องมอสขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ
บ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูทีมงานต่อนะครับตอนนี้ก็อันนี้ทีมงานนะครับทีมงานที่มาด้วยกันนะครับทีมงานที่มาด้วยกันวันนี้ก็ก็คือวันนี้มาส่งหนูหลายที่ครับก็เลยต้องจัดทีมงานมาเยอะแยะเลยครับวันนี้ครับสวัสดีครับชื่ออะไรเราครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรครับ
โอเคครับโอ้โหแต่งแต่งตัวเรียบร้อยมากเลยครับ
ชื่อเบิร์ดครับ นี่แต่งตัวถูก
เอ่อฟาร์มอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฟาร์มอยู่บ้านบ่อแต้อำเภอวังไพพูนครับ
ครับผม
จังหวัดพิจิตรครับ
จังหวัดพิจิตรนะครับโอเคใครสนใจติดต่อได้ไหมครับ
ครับ ติดต่อได้ครับ หรือจะเข้าไปชมในฟาร์มก็ได้ครับ
โอเค โอเคครับผมอันนี้ครับ
แต่ถ้าเป็น
อ๋อยังไม่จบใช่ไหมโอเคอ่ะ
แต่แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี นี่ช่วยแชร์ช่วยอะไรนี่แจกหนูฟรีครับ
โอเค
หนึ่งแจกหนูสองเดือนครับหนึ่งคู่ครับเข้าไปเอาได้เลยครับ
โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ
มาจากไหนครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออโต้ฟาร์มหนูนาครับ
มาจากไหนครับพี่
จังหวัดระยองครับอำเภอแกลงครับ
จังหวัดระยองโอ้โหมาแกลงวันนี้มากี่ชั่วโมงพี่มาถึงเนี่ย
ครับ เออประมาณสักสิบ สิบสิบสิบหนึ่งชั่วโมง
<laughs> โอ้
สิบเอ็ดชั่วโมง
โห กี่ร้อยกิโลพี่
เจ็ดร้อย จากฟาร์มมาถึง ฟาร์มนี้เจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลครับ
โอ้สุดยอดมากพี่มาด้วยใจครับผม
มาด้วยใจครับ คนเลี้ยงหนูด้วยกัน
มาด้วยใจโอเคครับ อันนี้อันนี้ตัวแรงครับตัวแรงตัวปิดครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
จอเอชื่อเล่นเหรอครับ
ครับผม
ชื่อจอร์จครับ
ฟาร์มอยู่ไหนครับฟาร์มถามชื่อฟาร์มครับไม่ได้ถามชื่อคน
<laughs> อยู่นครสวรรค์ครับชื่อฟาร์มกฤษดาฟาร์มครับ
ครับชื่อ ครับคือมีคนสนใจอยากไปเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ครับ เข้าได้ยี่สิบสี่ครับ
โอเคครับก็
ไม่นอนหรือยังไงนะโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยรับนะ
วันนี้ก็ ค่อนข้างคึกคักกันนิดนึงนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมหนูที่จังหวัดมุกดาหารธาตุพนมหรืออำเภอใกล้เคียงแถวๆนี้ครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิต้องขาตัวลาไปจริงๆนะครับสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง